ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะ แชร์ข่าว
สวัสดีทุกคนค่ะ ด้านความคืบหน้า โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต นายจุล พันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า สำหรับประชาชนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี หรือดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม นั้น ส่วนแรก เม็ดเงิน และข้อมูลของผู้ที่ได้รับสิทธิพร้อมแล้ว ขณะนี้กระทรวงการคลัง เตรียมรายละเอียด โครงการเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรี แล้วโดยคาดว่า รัฐบาลจะโอนเงินให้กับประชาชนได้ ภายในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับระบบดิจิทัลวอลเล็ตก็เสร็จแล้วเช่นกัน โดยเป็นการใช้จ่ายบนแอปพลิเคชันทางรัฐทั้งในส่วน ผู้รับสิทธิ และร้านค้า ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบระบบ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีประสิทธิภาพ เหลือส่วนที่เป็นการเชื่อมระบบดิจิทัลวอลเล็ตกับธนาคาร นอนแบงก์ รวมถึงผู้ให้บริการวอลเล็ต ซึ่งทางฝั่งแบงก์และนอนแบงก์หลายแห่งก็แสดงความประสงค์ที่จะเชื่อมระบบเช่นกัน ฉะนั้นในเรื่องของระบบก็รอให้การเชื่อมต่อเหล่านี้แล้วเสร็จ เพื่อการเชื่อมโยงในระบบเศรษฐกิจที่ครบถ้วน ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย มีทางเลือกในการใช้จ่าย ทั้งการทำผ่านแอปทางรัฐ หรือแอปของธนาคาร หรือ Wallet ที่ใช้ประจำอยู่แล้วก็ได้ ส่วนตัวผม หนึ่งในฐานะผู้กำกับดูแลโครงการ ก็ได้เห็นตัวระบบแล้ว รู้สึกว่าใช้ได้ มีฟังก์ชัน และกลไกครบถ้วน ถือว่าดูดี เชื่อว่าภายในไตรมาสที่สองนี้ ก็คงจะได้เติมเงินเข้าไปในระบบ ให้กับประชาชนกลุ่มแรก ที่ดีรับเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้ใช้กัน นายจุลพันธ์ กล่าว นายจุลพันธ์ กล่าวว่า ขณะที่ประชาชนกลุ่มถัดไป คือกลุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีนั้น เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะมีความชัดเจน คาดว่าภายในไม่เกินไตรมาสที่ สาม ปี นี้ เนื่องจากว่ารัฐบาลมีเม็ดเงินสำหรับโครงการดิจิทัลที่เหลืออยู่ราย หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท ที่ทำการผูกพันงบประมาณไว้ว่าจะต้องใช้ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือภายในสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาไหนในไตรมาสที่ สาม ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาที่เหมาะสมเพื่อรักษาโมเมนต์ตามทางเศรษฐกิจให้มีการเติบโตความต่อเนื่อง รัฐบาลได้เตรียมช่องทางสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือเฟส ห้า ให้สามารถลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้ โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่หน่วยงานดังต่อไปนี้ สถาบัน การเงินเฉพาะกิจของรัฐสี่แห่ง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หน่วยงานอื่น ๆ ที่รับลงทะเบียนคน ไม่มีมือถือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ฝากทุกคนกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดี ๆ ด้วยนะคะ